สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้มาพบกับกิจกรรมสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าสกินฟรี เป็นสกินฮายาเตะนะ ตอนแรกอะเราก็คิดว่าจะแบบ เออจะแบบเป็นสองสามพันคูปองอะไรอย่างงี้ เพราะว่าสกินมันสวยอะอะที่จริงคือแจกฟรีเว้ย คือแบบเฮ้ยดีมากนะคะ ดีมากเลย ก็จะเป็นส่งสติกเกอร์ให้เพื่อนหรือคนรักนะคะ แปะครบรับทันทีสกินใหม่นะคะ จะเป็นอ่าคือเรารอกิจกรรมนี้ตั้งแต่แปดโมงนะ แล้วเราเข้ามาตอนเที่ยงเว้ย ก็ไม่มี แล้วคือเราก็เลยเผลอหลับไปนะคะ ตื่นมาอีกทีตอนเย็น เอ้า เข้าแล้วเฉย อ่ะ กดทีเข้าไปเลยนะคะ เป็นแบบ อ่ะ หลายคนก็อาจจะรู้วิธีเล่นกันคร่าวๆแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำการรีวิวกิจกรรมให้ดูนะคะ โอ้ช่วงนี้วิว YouTube เราตกมาก เหมือนแบบ อ่า แบบเขาเปลี่ยนการมองเห็นหรือเปล่า แบบ YouTube เปลี่ยนการมองเห็นหรือว่าคอนเทนต์เราไม่โดนใจนะผู้ชมคะช่วงนี้ อ่ะ <laughs> ตอนนี้กำลังรอโหลดอยู่นะคะ โหลดนานวะเนี่ย สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม rov มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ อ่ามาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการเล่นนะคะ เลือกเครื่องแบบตาโรงเรียนและฉากหลังที่คุณชื่นชอบ อ่าทำทำภารกิจนะคะ สะสมคะแนนรับสติกเกอร์เพื่อส่งให้เพื่อนหรือคนรัก โอ้โห ไม่มีเพื่อน ไม่มีทางเพื่อน ไม่มีทางคนรัก จะทำยังไงดีคะเนี่ย อ่ะ ดูสติกเกอร์ที่คุณได้รับผ่านล็อกเกอร์นะคะ ซึ่งคุณสามารถเลือกไปแปะเสื้อได้ ล็อกเกอร์จำกัดร้อยชิ้น อย่าลืมเข้าไปกดรับกันล่ะ อ่ะ กดมานะคะ ส่งสติกเกอร์ครบ สี่ ชิ้นนะคะ รับสกินใหม่ฟรีตั้งแต่วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เป็นต้นไป อ่า เอาดี เฮ้ย รางวัลพิเศษสำหรับผู้ที่ได้รับสติกเกอร์สูงสุด โอ้ หนึ่งพัน อันดับแรก อ่านรายละเอียดของรางวัลได้ที่หน้ากติกา เฮ้ย ถ้าได้รับสติกเกอร์สูงสุดจะได้รับสกินระดับ Ultimate เลยเหรอ โอ้โห ทำไมสกิน Ultimate เอามีแจกบ่อยจัง อ่ะ ดูตรงหน้ากติกานะคะ เขาบอกให้เรามา นี่นะ อ่ะส่งครบสี่ครั้งจะได้รับสกินใหม่ฮายาเตะฟรีนะอ่าตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคะโอ้เวลากิจกรรมมาบ่ายสองคืออ่า โอเคค่ะขอแก้ตัวนะคะกิจกรรมมาบ่ายสองแล้วเราร้องแต่ตอนเที่ยง <laughs> อ่ะถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะประมาณยี่สิบวันอ่า ประมาณนี้ นี่นะคะรางวัลพิเศษสำหรับผู้ที่ได้รับสติกเกอร์มากที่สุด หนึ่งพัน อันดับแรกหลังจากกิจกรรมจบนะคะอันดับที่หนึ่งถึงสิบ ก็จะได้รับตาลเชิญสกิน Ultimate แล้วก็กรอบโปรไฟล์แล้วก็ตาลเชิญหนึ่งกรอบโปรไฟล์วิบวับเป็นวอลพาสิบสองวอลพาสิบและบัตรป้องกันดาว โอ้อันดับที่ สิบเอ็ดถึงห้าสิบนะคะจะได้รับสกิน Legend โอ้โหและบัตรป้องกันดาวห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยตาลเชิญสกิน Epic โอ้โหเอาดี ร้อยหนึ่งถึงอ่าร้อยหนึ่งถึงห้าร้อยนะคะจะได้รับหนึ่งสกิน Heroic ไปแบบถาวรฟรีๆเลย อ่ะห้าร้อยถึงหนึ่งพันนะคะจะได้รับ บัตรป้องกันดาวและบัตรป้องกันดาวเมื่อได้รับ เอ็ม วี พี เอ้ยคือแบบแจกเยอะนะเนี่ยเขาแจกพันหนึ่งก่อนนะไม่ใช่แบบมาเล่นๆนะแจกสิบคนนะ คืออาจต้องได้แล้วแหละสายฟรีนะคะ ตอนนี้เราจะทำการเลือกตาโรงเรียน โรงเรียนของเราน่ะอยู่คุณครูใจดีทุกคนนะคะ เด็กๆก็ไม่ซุกซนเอาไม่มีตา fighter หรอ อ่า support tank assassin carry เอาไม่มีตา fighter เอาไม่มีตา fighter เอาเราเราเอาเป็นตาอะไรดี อ่าเอาเป็นนี่ดีกว่า assassin นะคะดูแบบ assassin นะคะเราจะตั้งชื่อโรงเรียนว่า อ่า DREAMMEE เอ้ย DREAMMEE มา อ่านี่ว่ะมาเอาสกินฟรี มาเอาสกินอ่ากดต่อไปนะคะ ตอนนี้ ทำการเลือกชุดนักเรียน ระดับเราแล้วนะคะเราต้องเลือกให้มันแบบ international นะคะเราจะเลือกเป็นตัวนี้นะ เนี่ยนะคะชุดนักเรียนนานาชาติเราต้องอินเตอร์นิดนึงนะคะ อ่ะเลือกสถานที่อุ๊ยสถานสถานที่ไหนเนี่ย อันนี้ได้ป่ะนี่นะคะวิชา คาบต่อไปวิชาตีป้อมศึกษาเอ้ยมีอ๋อมีหลายอย่างนี่ อ่ามีสนามนี้ด้วยอุ้ยดูอินเตอร์เนี่ย อันนี้เอานี้ดีกว่านะคะดูอินเตอร์สนามฟุตบอล นี่ถ้าคุณกดปุ่มตกลงคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้นะคะอ่ะกดตกลงไป ยืนยันเครื่องแบบนะคะกดยืนยันไปนะคะนี่คือ preview นะ มาเอาสกินอ๋อเขาจะมีชื่อนี่ไงเขาจะมีชื่อตาว่านี่นะคะ มาเอาสกิน <laughs> อ่าตอนนี้รอโหลดอยู่นะคะเหมือนเน็ตว่าเราช้าวะ เฮ้ยคลิปวันนี้จะยาวปะเนี่ยแต่ดีดีใจนะคะที่ทาง rov อ่ะ มีแจกสกิน Ultimate เอ้ยคือดีมากดีมากนะคะเขาเรียกว่ารายการคืนความสุขให้ผู้เล่นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนโหลดเสร็จแล้วกันนะคะคิดว่าไม่รู้จะนานไหมอ่ะเดี๋ยวตัดไปเลยนะคะ อ่ะมานะคะจะเป็นการอ่ะดูภารกิจภารกิจรายวันก็คือ login นะคะก็จะได้รับไปหนึ่งคะแนนอ่ะหนึ่งแต้มไหมวะ เอ้ย ตอนนี้โหลดเฮ้ยทำไมเน็ตช้า อ่ะเดี๋ยวตัดไปตอนโหลดเสร็จเลยนะคะ อ่ะตอนนี้ได้รับแล้ว แล้วก็เล่นโหมดห้าห้าหรือแรงนะคะ จะได้รับไปสองคะแนน จะเป็นแบบอันนี้นะ เล่นหนึ่งเกมนะคะ แล้วก็สังหารสามตัวก็ได้รับไปสองคะแนน ภารกิจรายสัปดาห์นะคะ ชนะในโหมดห้าห้าหรือแรง จะได้รับยี่สิบคะแนน แล้วก็ช่วยเหลือหรือสังหารสิบครั้งนะคะ จะได้รับไปสิบคะแนน อันนี้เป็นภารกิจรายสัปดาห์นะคะ โอ้มีสัปดาห์ที่หนึ่ง มีสัปดาห์เนี่ย ชื่อนะคะ โอ้ชื่อเราแรงมาก เจอแต่ควาย อ่ะสะสมคะแนนเพื่อ ส่งสติกเกอร์นะคะ ต้องครบสิบห้าคะแนนนะ ตอนนี้มี ไม่ใช่สิบสี่ดิ อ่ะ อันนี้คือส่งสติกเกอร์อีกสี่อัน คือง่ายๆนะคะ คือแค่มาเก็บคะแนนเนี่ยนะคะ ต้องแบบ คือตอนแรกมันมีสิบห้าเว้ย แล้วเราเราเก็บอันนี้ไปนะคะ ล็อกอินมันก็ลดเหลือสิบสี่อ่ะ ทุกคนงงวะนี่นะคะ ดูประวัติได้นะ เอายังไม่มีใครส่งหัวใจมานะคะ แล้วต้องอันนี้นะ ล็อกเกอร์ ดูกดล็อกเกอร์นะคะ โอ้โห รับไม่มีใครส่งอะไรมาเลย แต่ที่จดหมายเพื่อเช็คข้อความนะคะ โอ้โห ไม่มีใครส่งอะไรมาเลยนะคะ คือกิจกรรมมันเพิ่งเริ่ม ก็ง่ายๆนะคะ แค่มาทำการเนี่ยนะคะ ทำการเก็บคะแนน แล้วเราก็เอาคะแนนเราเนี่ยนะคะ ไปเพิ่มหัวใจ หัวใจครบสี่ดวงก็รับสกินไป แล้วก็ถ้าใครที่แบบรู้จักเพื่อนหรือคนเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วเขามานี่ใช่ปะ แล้วเขามาแบบเอาหัวใจให้เราเว้ย อ่ะแล้วเขามาเอาหัวใจให้เรานะคะ เราก็จะแบบมีสิทธิ์ได้แต้มเยอะ แล้วก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับสกิน Ultimate นะคะ ไว้ก็สามารถ add เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ส่งหัวใจอะไรให้กันได้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กด subscribe นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกิจกรรมสายฟรี rov แบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปเพียงเท่านี้ด้วยนะคะ ไว้กดติดตามแล้วก็กดเปิดกระดิ่งให้กันเยอะๆด้วยนะคะ